สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกเหมือนเดิมนะคะอ่ายังอยู่ในเรื่องของการหาผลรวมของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองอ่าซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่เคยฝากเป็นการบ้านให้เด็กๆไปทำนะคะ ในหนังสือ เรียนนะคะ ด้านขวามือเนาะที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ รูปเด็กผู้หญิงอ่าวันนี้ลองไปดูกันว่าเด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ ในข้อที่ผิดนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่ามาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรก ข้อหนึ่งใหญ่เนาะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งกัน เขาบอกว่าขนาดของมุมภายในนะคะ ของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้กี่องศาอ่าเด็กๆพอจะรู้คำตอบไหมเอ่ยนะคะ ว่าผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันได้กี่องศาคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะคะอ่าข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ต่อมาข้อที่สองนะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่อ่า ข้อนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าขนาดความยาวด้านทั้งสามมุมของเขาเท่ากัน เพราะฉะนั้นขนาดของมุมแต่ละมุมก็จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผลรวมของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ แต่ละมุมนะคะสามมุมเท่ากันเนาะก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยสามนะคะ ได้เท่ากับหกสิบองศานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือหกสิบองศานะคะ ต่อมาข้อที่สาม นอกจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดนะคะ ที่มุมภายในแต่ละมุมมีขนาดเก้าสิบองศาอ่ะขนาดเก้าสิบองศาก็คือเป็นมุมฉากหมดเลยนะคะ ก็คือ รูปอะไรเอ่ย นอกจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนั่นเองนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเช่นเดียวกันกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะอ่ะข้อนี้ตอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาข้อที่สี่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ที่มีมุมฉากสองมุม อีกสองมุมที่เหลือรวมกันมีขนาดเท่าไหร่อ่ะข้อนี้เราก็ต้องลองวาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูออกมาก่อนนะคะ เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีสองมุม อ่ะก็คือจะมีสองมุมเป็นมุมฉาก อ่าแบบนี้นะคะด้านขวามือที่คุณครูวาดไว้นะคะอ่าสองมุมตรงนี้เป็นมุมฉาก อีกสองมุมที่เหลือรวมกันนะคะขนาดของสองมุมนี้รวมกันจะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่เนาะอ่าเพราะฉะนั้น สองมุมที่เป็นมุมฉากรวมกันนะคะตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับเก้าสิบบวกเก้าสิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองอ่าเพราะฉะนั้น อีกสองมุมที่เหลือนะคะรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เนาะเราก็ต้องเอาผลรวมของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะคะก็คือเท่าไหร่เอ่ยทั้งสี่มุมรวมกันได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบองศานะคะอ่าเอาสามร้อยหกสิบองศาตั้ง ลบด้วย อ่าเราต้องเอาผลรวมของมุมทั้งสี่มุมก็คือสามร้อยหกสิบองศาตั้งลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองอ่าเราก็จะได้ขนาดของสองมุมที่เหลือรวมกันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะเป็นคำตอบข้อนี้อ่ะโอเค ข้อต่อมานะคะข้อที่ห้า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอ่ะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีลักษณะเป็นยังไงอ่ะลองวาดรูปออกมาดีกว่าเนาะเด็กๆจะได้เห็นภาพก็คือมี ด้านขนานกันนะคะด้านที่ขนานกันอยู่สองคู่นะคะ อ่ะประมาณนี้คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมเอียงนะคะอ่ะขนาดของมุมตรงข้ามกันคู่หนึ่ง อ่ะมุมตรงข้ามกันคู่หนึ่งอ่ะตรงนี้นะคะตรงข้ามกันหนึ่งคู่รวมกันได้สองร้อยสี่สิบองศา ขนาดของมุมที่เหลืออีกคู่หนึ่งรวมกันได้กี่องศาอ่ะเราหาเหมือนข้อสี่เลยนะคะก็คือเอาผลรวมของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมตั้งอ่ะก็คือสามร้อยหกสิบองศานั่นเอง ลบด้วย อ่ะสองมุมที่เหลือรวมกันที่เขาให้มาก็คือสองร้อยสี่สิบนะคะจับมาลบกันอ่ะสามร้อยหกสิบลบสองร้อยสี่สิบนะคะก็จะเหลือ อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นสองมุมที่เหลือรวมกันนะคะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองเป็นคำตอบนะคะต่อมาข้อที่หกค่ะมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า อ่ะมุมภายในแต่ละมุมมี เป็นมุมชนิดไหนนะคะอ่ะเป็นมุมชนิดไหนเนาะเขาถามชนิด อ่ะเด็กๆคิดว่าเป็นมุมชนิดไหนเอ่ยรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะคะ คำตอบก็คือมุมป้านนั่นเองนะคะมุมป้านนั่นเอง มุมป้านก็คือมุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศาเนาะเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นมุมป้านนะคะอ่าเราลองมาหาผลรวมดูก็ได้นะคะของรูปหกเหลี่ยมถ้าเราหาผลรวมของมุมภายในออกมาเนาะจากสูตรก็คือ จำนวนด้านลบสองคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะผลรวมของมุมภายในก็จะได้เท่ากับสี่คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะสี่คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่ะ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะแปดสี่สามสิบสอง ใส่สองทดสาม สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ทดไว้อีกสามเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแสดงว่าผลรวมของมุมภายในของรูป หกเหลี่ยมนะคะก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบนั่นเองอ่ะทีนี้เราจะมาหาขนาดของมุมแต่ละมุมดูซิว่ามากกว่าเก้าสิบองศาจริงไหมนะคะเราก็ต้องหารด้วยจำนวนด้านหรือจำนวนมุมของรูปหกเหลี่ยมก็คือหกด้านนะคะอ่ะหารเข้าไปนะคะก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาแสดงว่าขนาดของมุมแต่ละมุมนะคะมีขนาดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศานั่นเองนะคะซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบองศาก็เป็นขนาดของมุมป้านนั่นเองนะคะเพราะว่ามีขนาดมากกว่าเก้าสิบองศาเนาะอันนี้ครูพิสูจน์ให้ดูนะคะว่า ทำไมจึงเป็นมุมป้านอ่ะต่อมาค่ะข้อที่เจ็ดมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าสี่มุมรวมกันมีขนาดกี่องศานะคะอ่ะจากที่คุณครูหาให้ดูเนาะว่าแต่ละมุมนะคะแต่ละมุมของเขานะคะหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนาะเพราะฉะนั้นสี่มุมเราก็จับสี่มาคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเพราะเขาถามแค่สี่มุม เนาะถ้าถามทุกมุมทุกมุมเลยก็คือผลรวมของทั้งหกมุมก็ได้เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะถามมุมเดียวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศา อ่าแต่ข้อนี้ข้อที่เจ็ดเขาถามแค่สี่มุมรวมกันเนาะว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จับสี่คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานั่นเองอ่าซึ่งสี่คูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ องศาเป็นคำตอบนั่นเองนะคะไม่ยากเลยเห็นไหมคะแต่ละข้อเราทบทวนกันมาพอสมควรแล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองใหญ่กันบ้างนะคะไปดูกันเลย อ่ะมาต่อข้อสองใหญ่กันบ้างนะคะในหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งให้หาขนาดของมุมโดยการหาตัวที่ไม่ทราบค่านะคะอ่ะเขาติดตัวแปรที่ไม่ทราบค่ามาให้นะคะมาดูข้อแรกกันก่อนเลยอ่ะข้อแรกเป็นรูปอะไรเอ่ยอ่ะนับจำนวนด้านดูนะคะก็คือรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองอ่ะรูปแปดเหลี่ยมเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราต้องหาผลรวมของมุมภายในก่อนอ๋ออ่ะพอทราบผลรวมของมุมภายใน ของรูปแปดเหลี่ยมรูปนี้แล้วนะคะเราก็มาหาขนาดของมุมแต่ละมุมหาขนาดของมุมแต่ละมุมก็เอาผลรวมของมุมภายในตั้งนะคะหารด้วยจำนวนด้านหรือจำนวนมุมนั่นเองอ่ะเมื่อทราบขนาดของมุมหนึ่งมุมแล้วเด็กๆสังเกตว่า ตรงนี้นะคะเป็นขนาดของมุมแต่ละมุมของรูปแปดเหลี่ยมเนาะซึ่ง x เนี่ยแบ่งครึ่ง มุมหนึ่งมุมของรูปแปดเหลี่ยมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราหาขนาดของมุมแต่ละมุมเสร็จแล้วนะคะ x แบ่งครึ่งอยู่เราก็เอามุมหนึ่งมุมนะคะขนาดของมุมแต่ละมุมมาหารด้วยสองนั่นเองอ่ะเราลองไปดูพร้อมกันนะคะ เราหาผลรวมของมุมภายในก่อน อ่ะจากสูตรก็คือจำนวนด้านลบสองนะคะแปดเหลี่ยมก็มีแปดด้านเนาะลบสอง คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะอ่ะซึ่งแปดคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะก็จะได้ อ่ะโทษทีแปดลบสองเหลือหกนะคะหกคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะก็คือหนึ่งพันแปดสิบนั่นเองอ่ะเป็นผลรวมของมุมภายในนะคะของข้อนี้นะคะ อ่ะเด็กๆก็รู้ผลรวมของมุมภายในเสร็จแล้วนะว่าทั้งแปดมุมรวมกันนะคะ ได้เท่ากับหนึ่งพันแปดสิบเสร็จแล้วเรามาหาขนาดของมุมแต่ละมุมอ่ะ ก็หาได้จากเอาผลรวมของมุมภายในหนึ่งพันแปดสิบตั้ง อ่าหารด้วยจำนวนด้านหรือจำนวนมุมนั่นเองอ่ะแปดด้านนะคะแปดเหลี่ยมก็มีแปดมุมเนาะ หารกันนะคะออกมาได้เท่ากับอ่ะแปดหารหนึ่งไม่ได้เลื่อนไปกลายเป็นแปดหารสิบนะคะแปด หนึ่ง แปดเหลือเศษสอง อ่ะแปด สาม ยี่สิบสี่นะคะเหลือเศษอีกสี่ เนาะก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้านั่นเองอ่ะแสดงว่าขนาดของมุมหนึ่งมุมนะคะของรูปแปดเหลี่ยมก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้านั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะมีขนาดมุมเดียวมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา นะคะ แต่ว่า x เด็กๆสังเกตค่า x ตรงนี้มันแบ่งครึ่งนะคะของ หนึ่งร้อยสามสิบห้าอยู่เพราะฉะนั้นเราหาค่า x นะคะก็เอาขนาดของมุมหนึ่งมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาหารด้วยสองนั่นเองนะคะอ่ะก็จะได้เท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดห้า องศานั่นเองอ่าเราก็ได้ขนาดของมุม x แล้วนะคะก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่าเนาะก็คือ หกสิบเจ็ดจุดห้า องศาเป็นคำตอบนะคะข้อที่หนึ่งอ่ะต่อมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะเป็นรูปกี่เหลี่ยมอ่ะเด็กๆลองนับดูก่อนซิว่า ข้อที่สองเรียกว่ารูปอะไรนะคะอ่ะก็คือรูปสิบเหลี่ยมนั่นเองเนาะเขาบอกมาอยู่แล้วอ่ะรูปสิบเหลี่ยมนะคะด้านเท่าด้วยเป็นรูป แบ่งเป็นรูปห้าเหลี่ยมและรูปเจ็ดเหลี่ยมนะคะ มุม x กับมุม y มีขนาดเท่าไหร่ อ่ะข้อนี้ เราต้องหาผลรวมของมุมภายในของรูปสิบเหลี่ยมรูปนี้ก่อนเนาะว่า มีผลรวมของทั้งสิบมุมเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ คิดคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือหาผลรวมของมุมภายในนะคะ ออกมานะแล้วก็หาขนาดของมุมแต่ละมุมก็คือหนึ่งมุมแบบนี้นะคะ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ นะคะแล้วค่อยมาหาขนาดของมุม x กับ y นั่นเองอ่ะเราลองไปดูพร้อมกันเลย หาขนาด หาผลรวมของมุมภายในก่อนนะคะสิบเหลี่ยมก็มีสิบด้านเนาะก็คือแทนค่าในสูตรการหาผลรวมของมุมภายในก็คือจำนวนด้านลบสองคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าโอเค แปดลบสองอ่ะโทษทีสิบลบสองก็เหลือแปดนะคะ อ่าแปดคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าแปดคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบได้เท่ากับ แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะแปด แปด หกสิบสี่อ่าใส่สี่ทดหกนะคะแปด หนึ่ง แปดทดไว้อีกหกเป็นสิบสี่นะคะแสดงว่ารูปสิบเหลี่ยมรูปนี้มีผลรวมของมุมภายในก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เลยโอ้โหเยอะมากเลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วเมื่อเราทราบผลรวมของมุมภายในนะคะทั้งสิบมุมรวมกันได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วเราลองมาหาขนาดของมุมแต่ละมุมกันนะคะ อ่ะเราก็หาขนาดของมุมหนึ่งมุมนะคะได้จากเอาผลรวม เนาะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ตั้ง อ่ะเรามองเป็นรูปสิบเหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะคะ อ่ะหารด้วย สิบนั่นเองเนาะสิบเหลี่ยมก็มีสิบมุมนะคะตัดศูนย์ตัดศูนย์นะคะแสดงว่ามุมเดียวนะคะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศานั่นเองอ่ะเด็กๆเขียน ลูกศรชี้นะคะวิธีคิดไปแบบนี้เหมือนคุณครูเลยนะคะเราจะได้รู้เนาะว่าเราหาคำตอบมาได้ยังไงนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น มุมเดียวนะคะ ก็คือ x กับ y เนี่ยรวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่องศา เด็กๆสังเกต x นะคะ เป็นมุมฉากเห็นไหมคะตั้งฉากพอดีเลยเพราะฉะนั้น x เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศาเราต้องการหา y ใช่ไหมคะเราก็หาได้จาก จับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบเก้าสิบนั่นเองอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบเก้าสิบองศานะคะ อ่าก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ องศานั่นเองอ่าแสดงว่า y ก็ได้เท่ากับห้าสิบสี่องศาเห็นไหมคะไม่ยากเลยเนาะเราต้อง หาไปทีละสเต็ปนะคะอ่าโอเคเด็กๆก็น่าจะพอทำได้ใครที่ผิดตรงไหนนะคะเขียนวิธีคิดแทรกเข้าไปในหนังสือเรียนของเราได้เลยเนาะอ่าโอเคเราไปดูข้อสามใหญ่กันบ้างนะคะ อ่าเรายังอยู่ในข้อสองใหญ่นะคะข้อสองใหญ่อ่าโอเคข้อสามนะคะ มาดูข้อสามนะคะเขาให้หาขนาดของมุม M อ่ามุม M คือตัวที่เราต้องการทราบเนาะว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องรู้ผลรวมของมุมภายในของรูปนี้ก่อนนะคะรูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยเด็กๆลองนับจำนวนด้านดูนะคะว่ามีกี่ด้าน อ่าก็คือมีห้าด้านนั่นเองแสดงว่าเป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะอ่าห้าเหลี่ยมก็มีห้าด้านเนาะอ่าเพราะฉะนั้นผลรวมของมุมภายในเราก็หาได้จาก จำนวนด้านลบสองนะคะคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองอ่าจำนวนด้านลบสอง ห้าลบสองเท่ากับสามนะคะสามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือห้าร้อยสี่สิบองศาอ่าอันนี้เป็นผลรวมของมุมภายในแสดงว่าทั้งห้ามุมรวมกันนะคะได้เท่ากับห้าร้อยสี่สิบองศาอ่าเมื่อเรารู้ผลรวมของมุมภายในเราก็จะสามารถหามุม M ได้แล้วนะคะหาได้ยังไงอ่าเราก็ หาได้จากจับผลรวมของมุมภายในตั้งนะคะก็คือเอาห้าร้อยสี่สิบตั้งลบด้วยขนาดของมุมที่เขากำหนดให้มาทั้งสี่มุมรวมกันอ่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของมุมฉาก สองมุมนะคะมุมฉากก็คือเก้าสิบองศานั่นเอง อ่าเก้าสิบองศา บวกเก้าสิบบวกยี่สิบ เด็กๆเขียนวิธีคิดไปด้วยนะคะอ่าบวกสี่สิบ อ่าอันดับแรกเลยเราหาผลบวก ผลรวมในวงเล็บตรงนี้ก่อนนะคะเก้าสิบบวกเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกอีกยี่สิบเป็นสองร้อยนะคะสองร้อยบวกอีกสี่สิบเป็นสองร้อยสี่สิบนะคะในวงเล็บรวมกันได้สองร้อยสี่สิบ อ่าเสร็จแล้วเราก็จับมาลบออกจากผลรวมของมุมภายในนะคะก็คือห้าร้อยสี่สิบลบด้วยสองร้อยสี่สิบอ่าก็จะได้เท่ากับ อะไรเอ่ยอ่าสามร้อยนะคะ อ่าสามร้อยพอดีเลย แสดงว่ามุม M นะคะมีขนาดเท่ากับสามร้อยองศานั่นเองอ่ามุม M เท่ากับสามร้อยองศา เด็กๆดูความสมเหตุสมผลด้วยนะคะ ดูจากรูปภาพแล้วเนาะ มุม M ของเรานะคะ มี เป็นมุมอะไรเอ่ย มุมกลับนะคะ มุมกลับก็ต้องมีขนาดที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาคำตอบออกมาดูความสมเหตุสมผลด้วยนะคะอ่าถ้าคำตอบที่เราหาได้น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตรงนี้เราก็ต้องลอง พิจารณาหาคำตอบใหม่นะคะอ่าโอเค เราได้แล้วข้อที่สอง อ่าโทษทีข้อที่สามนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ อ่าข้อที่สี่หาเหมือนกับข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สี่ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผลรวมของมุมภายในก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ องศาเช่นเดียวกันอ่าเพราะฉะนั้น ผลรวมของมุมภายในเราไม่ต้องคิดแล้วนะคะ เพราะเราคิดมาในข้อที่สามแล้ว นะคะ มีค่าเท่ากันก็คือห้าร้อยสี่สิบ องศาอ่ามุมที่ต้องการหาก็คือมุม N ตรงนี้นั่นเองอ่าสังเกตมุม N เป็นมุมอะไรคะ มุมแหลมเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหาได้นะ ดูความสมเหตุสมผลด้วยก็ต้องน้อยกว่า เก้าสิบ องศาอยู่แล้วนะคะอ่ะเราลองมาหามุม N กันนะคะ ก็หาได้จาก เอา ห้าร้อยสี่สิบ องศาตั้งนะคะ ลบด้วย ทั้งสี่มุมที่เขากำหนดให้มารวมกันอ่ามี หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะคะ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าบวกกับ หนึ่งร้อยสิบ อ่าบวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าเด็กๆหาผลรวมที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ ว่ามีคำตอบเท่ากับเท่าไหร่อ่าเราลองมาบวกพร้อมกันเลยเนาะหนึ่งร้อยสามสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เป็น สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บวกกับอีก หนึ่งร้อยสิบ เป็น สามร้อยหกสิบ นะคะ สามร้อยหกสิบ บวกกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น สี่ร้อย แปดสิบห้า นั่นเองอ่าสี่ร้อยแปดสิบห้า นะคะ เป็นผลรวมในวงเล็บ เนาะสี่ร้อยแปดสิบห้า สี่มุมรวมกันนะ ได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า อ่ะโทษทีตรงนี้ครูต้องลบ เลขสี่เหมือนเลขแปดเลยนะคะ อ่ะ สี่ร้อยแปดสิบห้า เอาไปลบออกจากผลรวมของมุมภายในอ่ะตรงนี้ไม่เกี่ยวกันนะ ขีดเส้นกั้นนิดนึง อ่ะห้าร้อยสี่สิบนะคะ ลบ สี่ร้อยแปดสิบห้า อ่ะลบออกมา อ่ะศูนย์นะคะ ไปยืมมากลายเป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้านะคะ สี่ก็เหลือสามเนาะ ไปยืม ไปยืมห้ามาห้าก็จะเหลือสี่นะคะ เป็นสิบสาม สิบสามลบแปด สิบสามลบแปดเหลือห้าอ่า ห้าลบสี่เหลือ อ่ะตะกี้ห้าให้สี่ยืมไปแล้วเหลือสี่นะคะลบกันก็เหลือศูนย์เพราะฉะนั้น n นะคะมีค่าเท่ากับห้าสิบห้าองศานั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะก็คือห้าสิบห้าองศาอ่ะได้แล้วนะคะไม่ยากเลยเนาะการ หาขนาดของ ผลรวมของมุมภายในนะคะแล้วก็มาหาขนาดของมุมแต่ละมุมหรือมุมที่ไม่ทราบค่ามุมใดมุมหนึ่งนะคะเราก็สามารถหาได้เหมือนกันเนาะจากการเอาผลรวมของมุมภายในตั้งนะคะลบด้วยขนาดของมุมที่เขากำหนดให้มารวมกันนั่นเองอ่าโอเคเด็กๆน่าจะพอหาได้นะคะ อ่าเหลือข้อสามใหญ่นะคะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสองเด็กๆลองไปฝึกทำเป็นการบ้านเพราะว่าดูแล้วคุณครูเฉลยมาหลายข้อแล้วนะคะที่ฝากให้ไปเป็นการบ้านเพราะฉะนั้นข้อสามตรงนี้นะคะใครที่ยังไม่ทำลองไปฝึกทำนะคะข้อสามข้อสามใหญ่นะคะข้อหนึ่งข้อสองสังเกตว่าจะเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าหรือเขาเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมปกตินะคะอ่าวิธีการหาก็เหมือนเดิมนะคะหาผลรวมของมุมภายในก่อนว่ามุมภายในของแต่ละรูปนะคะมีผลรวมของมุมภายในเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็หาขนาดของมุมแต่ละมุม อ่าหาขนาดของมุมแต่ละมุมว่ามีขนาดเท่าไหร่ นะคะแล้วลองดูซิว่า ตัวที่ไม่ทราบค่าตรงนี้นะคะรวมกันได้เท่ากับผลรวม อ่าตัวที่ไม่ทราบค่านะคะบวกกับตัวที่เขาให้มานะคะต้องได้เท่ากับขนาดของมุมหนึ่งมุมนั่นเองอ่ะลองหาคำตอบดูนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราลองมาเฉลยนะคะทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะทบทวนบ่อยๆเนาะสูตรในการหาพื้นที่นะคะของรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะการหาความยาวรอบรูปรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมการหาผลรวมของมุมภายในนะคะของรูปหลายเหลี่ยมเนาะฝากให้กลับไปทบทวนในหนังสือเรียนของเรานะคะเรามีหนังสือสองเล่มควบคู่กันนะคะหนังสือเรียนจะมีเนื้อหาแล้วก็ตัวอย่างอธิบายค่อนข้างละเอียดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถกลับไปทบทวนได้นะคะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณเด็กๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ